ประโยคเอาไว้ใช้ตอนที่ประสบความสำเร็จ やっとできたやっとできたในที่สุดก็ทำได้ 達成できた達成できたทำสำเร็จแล้ว 叶ったわ叶ったわความฝันเป็นจริงแล้วさすが私だなさすが私だなเก่งสมกับที่เป็นตัวฉัน もう悩みはないもう悩みはないไม่มีอะไรทุกข์ใจอีกแล้ว涙が出るほど嬉しい涙が出るほど嬉しいดีใจจนน้ำตาจะไหลこれは大成功だこれは大成功だนี่แหละเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่頑張った結果だ頑張った結果だเป็นผลที่ได้จากการพยายามมา